รู้ว่าเขานั้นไม่จริงใจ ถึงเราจะเศร้าอย่างไร หัวใจทนได้คืนคม เกิดแผลที่ใจ มากมายเท่าไรก็ทน แม้นทุกยามจนปนยอมทนเพราะรักจริงใจ ลืมเขาไม่ได้หรอกนะ ได้แต่เพ้อหา ทุกเวลาห่วงใย แม้เขาจะมี สตรีที่ดีมากมาย เส้นทางรักเราเพพ่ายหัวใจไม่เคยจะแคร์ หากแม้นชาตินี้ไม่มีบุญจริง ไรวาสนาแอบอิง เขาทิ้งใจไม่มาแล ก็จะทำใจ ยอมรับกับความพ่ายแพ้ ชีวิตเราไม่ดี สุดเทชะตาเป็นไป หากแม้นชาตินี้ไม่มีบุญจริง ไรวาสนาแอบอิง เขาทิ้งไปไม่มาแล ก็จะทำใจ ยอมรับกับความพ่ายแพ้ ชีวิตคนเราไม่แน่ สุดแท้ชะตาเป็นไป เบ้ยตบมือให้แหน่ค่ะพี่น้อง <laughs> ได้แค่นี้ยังว่าอยากร้องเบิ่งอยากร้องเพลงคือเพิ่นร้องแล้วก็ได้แค่นี้ก็ยังว่าก็อยากหัวเจ้าของอยู่เดะล่ะ <laughs> บ่ม่วนก็ฟังให้แหน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเนาะว่าฝนก็ตกนะออกไปไสก็บ่ได้มื้อนี้ก็เลยมานั่งร้องเพลงมานั่งร้องเพลงก็คิดเนื้อร้องก็บ่ออก <laughs> ถูกแหน่บ่ถูกแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อก็อยากร้องรำทำเพลงไปจั่งซั้นล่ะเด้อค่ะเนาะม่วนๆค่ะ บรรยากาศ เข้าแท้ๆมื้อนี้ฝนตกรินค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องบ้านข้อยมื้อนี้บ้านซุมเจ้าเป็นคือบ้านข้อยอยู่บ่ทำการทำงานอิหยังก็อย่าเครียดเด้อค่ะเด้อม่วนๆไปนำสดชื่นยามเช้าไปนำกันเลยค่ะเด้อขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเสมอมาขอบคุณค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อค่ะเด้อบ๊ายบาย